สวัสดีครับสวัสดีอาจารย์สวัสดีคุณพ่อทุกท่านครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้วเช่นเคยครับกับมาต่อนกครับ เตียนตอด เตียนตอดนาตัว เตียนล้ำครับพี่น้องเตียนล้ำตอดเล้าอยู่พุ่นแหละครับก็ โอ้ยจะกี่วางไหนนะพี่น้องแล้วยาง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 ไปหาต้นไม้ครับ เตียนไรตอดกันเลย พุ่นแหละครับไป หาเสามีแห้ง ในห่มนะครับผมก็อู้แดดครับพี่น้องแดดบักคักเลยห่มไม้กับบ่มีครับต้องหาห่มใส่นะครับเนี่ย เลยบ่รู้ว่าจะใส่ห่มใดครับเนี่ยต้องรอเบิ่งอาการก่อนนะครับ เดี๋ยวกะจิ หารอ เบิ่งใส่นกครับมื้อนี้ก็ เหมือนเดิมครับเอาบักโฟยูมาฝึก จนกว่าสิได้ ฝึกเรื่อยๆครับ แต่ว่าหม่องนี้ก็ ทั้งนี่ก็นะครับทั้งหลังก็เป็นตานั่นอยู่หน้าตัวเราใส่ทั้งพุ่นนะครับ ก็สิหาตอนนี้แยกย้ายกันใส่นกแล้วครับแต่ว่าผมหัง เบิ่งอยู่ว่าหาโฮมใดสิใส่เนี่ย แดดครับพี่น้องแดดแดดมือเนี่ย นกก็มีอยู่ครับ นกเสียง นะครับนกก็ขันอยู่ต้นไม้ทั้งพุ่นหรอบ่รู้ว่าเป็นนกต่อเพิ่นบ่ บ่แน่ใจแต่ว่าเสียงขันอยู่ในต้นไม้ หน้าตัวแล้วก็ ยางวนอยู่ครับเตียนเตียนล้าวตอดหลังครับพี่น้อง โอ้ยจักจิวางไหนนะครับยาง ยางไปหาหังมันก็ธรรมดาครับพี่น้อง เจอได้คือกันครับนกดินก็เจอได้ครับ <laughs> บ่ว่าจะ ขึ้นพะเนียดนะครับนกดินนี่คันย่างไป บ่เบิ่งก็ เจอคือกันครับ เอาพี่น้องเดี๋ยวไว้ประมาณนี้ก่อนครับเดี๋ยวผมหาเลาะเบิ่งหม่องใส่นกก่อนเพราะว่า จังไดเดี๋ยว สิมีหม่องใส่บ่เดี๋ยวต้องย่างหาอีกเทื่อนึงครับพี่น้องเดี๋ยวเอาไว้ประมาณนี้ก่อนครับ ใส่นี่แหละพี่น้อง เสียงนกอยู่หั่นแหละครับ จากแม่นกป้าหรือนกต่อเพิ่นบุ เสียงเหียกตะโดนแล้วครับ อยู่ต้นนั้นแหละพี่น้องลองเบิ่งเดี๋ยวเฮาไป นี่ครับ ตะโดนแล้วพุ่นแหละอยู่ถึงนะ เดี๋ยวไว้ประมาณนี้แหละพี่น้องก็เอานกไปนี่แหละครับเดี๋ยว นะครับ เอา ประมาณนี้ก่อนครับพี่น้องครับ รอเบิ่งครับเราจะได้ว่าเฮาครับนี่ละเอาใส่ไปนี่แหละครับ ง่ายก่อนพี่น้องแดดสิไลแล้วครับแดดใกล้ไลนกแล้ว
ตั้งโตสามแม่เป็นสู
นี่พูดถึงแตนตอดเพลงนะอาณาตัวสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
เป็นไหนคือมาถึงแตนตอด
ไม่เห็นหางแขน
โอ้ยนี่แหละครับคนสวยครับพี่น้อง
สวยไม่อยากต้อน
ถึงแตนตอดโอ้
พี่หางแตน ป๊อดว่าว่าสูงเลยก็ว่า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 แล้ว
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปแก้แค้นมัน เสตัวตองในหือ
ว้ายเห็นออก
เออ
แม่ผมไปเบิ่งเบียงต้นยูคา
โอ้ยว่า
แต่ว่าอยู่งานนี่เมียงต้นยูคาหาอย่างไม่ผู้ใดตัด
อืม ต้นกับว่างาม เป็นไง นี่ครับผมว่า
น้อยผู้เห็นเสียง
เป็นว่าไง มีครับ ความใส่ เดี๋ยวห้อยขึ้นกันมาแล้วนะ มี
วางเลย
ข้างมา เนาะ
เออวาง
มี งาใส่พี่น้อง ผู้ใดมาแต่งไว้พุ่นนะ เหมาะขนาด ขึ้นใส่จนต้นปอก
เสีย
สำรวจเบิ่งสำรวจเบิ่ง
นะ
ผมมีดอกแตนนั่นขึ้นจนต้นปอกปะเนี่ย
ไอ้
นี่พี่น้อง เอาผู้เชี่ยวชาญการปีนครับ
ถึงไม่ถึงต่อก่อนนก
พุ่นน่ะหอดห้อยขัดงาไม้ไว้พี่น้องพุ่นน่ะโอ้ผู้ใดขึ้นไปมั้งเห็ดข้าวเห็ดแหน่เห็นเดียทั้งหัวเลยมันว่าน่ะวางเลยเด้อเนาะโอ้ พุ่นพี่น้อง
วาง
ต้นเดียวเดียว
เสียสั้นหักกันงาม
ต้นหักกับงามคอนยาวมันดีครับ
คนเงาตรงนี้หมอกหมอกบอกเลย
โอ้โหโดดเปียรถอือหือ
มันมันเป็นธรรมชาติไง
โอ้พุ่นนะครับ
โอ้ยขันไว้
โอ้เบิ่งเอาห้อยขึ้นจนเหลี่ยมม่องๆครับ ผมก็ซาฟ้าวใส่เลยพี่น้องเห็นนกขันอยู่หัน นกขันอยู่หันเมื่อกี้ก็เลยฟ้าวใส่บัดนี้ มาอยู่ครับเขามาจับต้นนี้แล้วก็ บินมานี่ ลงไห้นี่ครับ ลงไห้แล้วก็ไปแล้วล่ะบ่บ่เขาหานกต่อเลย
มันเป็นต้นบกไปมันก็ไป
ว่านเขาไม่ไหม มัน
เสียง
เส
ต้นบก
บ่ไป
บกไป
อืม
ขันย้อน
นกเจ้ากุก
เสียงเหียบ
อืม
สันหยองทั้งสันหยอง
เดี๋ยวพอสัน
เก็บทิ้งเลย ต้องข้อตั้งนี่เก็บทิ้ง
พอสันอยู่แต่นะครับเทียงหน้าเทียงนั้น
โอ้ยคันแม่นเอาเนียดมาเนี่ยได้ที่ไหนเขาเนี่ย
ใส่ใส่นี่เลยเด้
เออ
มันว่าเขา ถ้าขั้นนกดินกันยังว่าเขาเนาะมันผู้ใดมาใส่จนลึงกันแล้ววู เป็นธรรมศาสตร์มีห้อยขึ้นเหลี่ยมมองมอง
เหลี่ยว
ผู้ชำนาญการปีนขึ้นไปสำรวจเบื้องแล้ว ผู้ใดมาแวะก็ต้องแวะใส่ต้นนี้แหละดิ
ต้องแวะครับต้องแวะ
เอาครับ
ต้องแวะย่างเถอะ
ถึงเตียนตอด
ทั้งแดดตอดทั้งนกตากแดดโอ้ย้สวยคักประมือเนี่ย
โอ เอาครับ เดี๋ยวจะง่ายไปหาหลักสองก่อนพี่น้องเดี๋ยวเอาไปประมาณนี้ก่อนครับ ครับผมตอนนี้หลักที่สองครับ มันครับ ใส่ไปห่มซ้ำสา เมื่อกี้นกนี่ครับพี่น้อง ห่าวหวง นี่แหละอยู่แถวนี้แหละแต่ว่ามีมีคนเกี่ยวหญ้าให้หัวครับ บ่รู้ว่านกป่าอาจจะหนีแล้วตื่นแล้วหรือไปทางไหน มีแต่นกต่อขันครับอยู่เนี่ย นะครับมีหอดไก่ครับบัดเนี่ย ไก่ก็ติยางไปหันเอาแล้วครับถือไก่ก็อย่าเอาไก่ละเมื่อเนี่ยเฮา น่าตัวใส่นี่ครับ นี่ ตัวใส่ห่มต้นอันนี่ครับ ใกล้ๆ ครับ ผมใส่นั่น ทั้ง นกป่าเงียบแล้วพี่น้องเอานกต่อมาใส่นกป่าเงียบเลยครับ ตอนมาทันนั้นมีนกต่อนะครับเหียกอยู่นี่แหละเสียงเหียกเสียงคูอยู่นี่แหละ ฝนก็จิตกพี่น้องเอา ก็จิ รอเบิ่งครับ บ่คือก็จะได้ ย้ายหนีกลับบ้านแล้วพี่น้องมันฝนก็เป็นคือจังสิตกครับมื้อนี้ ครับบรรยากาศมื้อนี้ก็จากแดดๆเอาไปมาครึ้มแล้ว เดี๋ยวเอาไว้ประมาณนี้ก่อนครับ นกตัวเล้าหรือเปล่า
โอ้นกตัวตัวนี้ว่าคัน
ครับพี่น้องน่าตัวว่าเสียงขันอยู่ฝุ่นนะนะ ครับ นกเมมโอ้โห
โอ้โห ปลาแจ็ค <laughs> บ่ทันดีแจ็ค
คือบนเฮาอะ มาทางนี้วะ
นี่
เฮ้ยนั่นดิแม่นวะ
แม่นบ่พูดให้ให้บินดึกดึกดึกหน้าแต่พูดแม่น
ฝุ่นอ่ะ
เออ
แม่
นกมันอยู่พุ่นเนาะ
แสดงว่ามันตื่นเฮามันเลยมาทางพี่เสือๆอวยมาบออวยปั๊บแม่มพุ่นน่ะ
อืม ต้นนั่น
ขึ้นต้นพุ่นนะครับ
โอ้ยแต่มันอยู่หันบ่แดดบ่มาหัน
เฮ้ทางนี้แดดพี่น้องแต่ว่าทางพุ่นครึมเอาแล้วครับเฮาบัด
งานเขา
งานเขาแล้วครับเบิ้ง คือว่าเนี่ย ย่านอยู่เป็นตะทันมาเนี่ย
โอ้ยเรื่อง
นะครับทางพุ่น
เห็นบ่ทุกอย่างซื้อหุ่นนี้หน่อย
เมื่อกี้ผมใส่หันนะครับหลักแรก นี่ก็เลยย้ายมานี่
ง่ายไว้โคตรบ่
บ่บ่เกี่ยวกันดอก บรรยากาศ คือวะ
บ่บ่บ่
บัวบัวไปนะ
บ่คือจะเตียนต่อแล้ว
ไปแล้วไปแล้วแม่นว่านั่น เต้ พี่ลาบ พี่ลาบเอาพี่น้องกัน รอเบิ่งก่อนครับมันคือว่าบ่คือจะได้เก็บเลยพี่น้องมึง ฝนฟ้าอากาศบ่เป็นใจแล้วครับ งานงอกครับพี่น้องเจอแบบนี้งานงอก โอ้ ของบ่จวดครับ ดำปื้อปื้อเลยบัดนี้ยังแม่นนกหยัง โอ้ สวยครับอยู่ดอกครับ ว่ามันสวยครับอยู่บัดเนี่ย โอ้ เอาครับบัดเนี่ย มูลเนเล่ถึงบ่วงแม่มหลักกระถอน โอ้ ของหัวนั่นเดี๋ยว ถึกใส่แล้วบัดเนี่ยอย่าไปหันโอ้ยหมุนเอเลยครับ ปากเบาครับพี่น้อง นิ้วตัน ถึงนิ้วครับ โอ้ ของหมดจวด จิกคนอีกต่างหากกูสิปล่อยดอกหัวหน้า เอาครับเดี๋ยวปลดบ่วงก่อนครับนกกับเบิ้งเดี๋ยวจะมันจะของครับพี่น้องเดี๋ยวผมเก็บนกก่อนครับ โอ้ ของมาจวดครับของมาจวด โอ้ยเต็ม เต็มนิ้วเลยครับ สองนิ้วครับ นี่ครับ ปลดแล้วครับพี่น้อง อ่าปล่อยครับ ผมมาจวดครับบัดนี้บ่วงมุนเอเล่ครับพี่น้องเดี๋ยว ผม เก็บบ่วงกันได้ครับมันมุนครับพด เรียบร้อยครับ ใครอยู่ครับหน้าตัวเห็ดซอย ใครอยู่ครับนกกับบ่ติดบ่วงกับของอีกพุ่นไปแล้ว ยางไปก้อนนะครับบ่ล้อกันเลยบาด เอาเดี๋ยวพี่น้องกระติดพุ่นละครับไป หาหม่องจอดรถพุ่นละหม่องพอสันอยู่พุ่นละ พอสันก็ว่า นกทั้งนั้นหลายอยู่แต่บ่รู้ว่าเป็นจังไดได้บ่ เดี๋ยว นี่ครับบรรยากาศบ่คือเลยแหละพี่น้องเบิ่ง โอ้ ประมาณแล้วครับห้องมันเนี่ย ของปลอม ครับ ยังหอดพูดแล้วเดี๋ยวผม เดี๋ยวไป หารถก่อนครับพี่น้องแล้วค่อยว่ากันครับเป็นจังไหน
มันมีครูดินกมัน
นี่ครับ มาแล้วน้ำกันแหละนี่ อีกหนึ่งท่านอันนี้พอสันนะพอสันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงพ่อ
นกว่าขัน
ว่ากันสิ
หนูว่าขัน
หมานหมานนี่
นกว่ามันนกว่ามัน
ฮะ
นกนกเขาดำนกเขาดำโอ้ตาดำ นกเขาดำ
ริว ริวตันปากเบา
เออหรือหลังปากบอกอยู่ด้วย
ปากเบาบายฟ้าห้องปุ๊บเลย
เออ นั่นล่ะผู้ผู้ผู้เจ้าของกันยูทูบเนี่ย ถึงนกครับได้นกมันถึงนกถึงนกเขา
ริวตันปากเบา
เออนกโอ้นกนกนกเขานิ้น นกเขานิ้นนกเขานิ้น
เขาเขาห่วมสามตัวพุ่นนะ
เออของผมถาม
เขาห่วมสามได้ตัวหนึ่งมา
นกเขานิ้น
โอ้ยสวยครับไปซ่าสนอก
แวมึงนกหน้าจ้อยบ่น่ะมึงของมึงเด้อ
เบิ่งแล้ว
แล้ว
พอไปแวะว่าสันไปแวะอีกก็ได้เด้อถ้าลูกแวะได้เบิดแหละ
ถึงว่าแม่ยังพ้นถึงยากแล้ว
เออ
ยังที่ไปแวะอียังอีก
แวะเล่นไปสิ
เออ
เอาก็ไปก็ไปที่เราไม่ได้ว่าที่เรา
เออ
ออกทางคุณก็ได้
ยังวะ
เออไปที่เราไป
แล้วก็ลัดเข้าบ้านนั่น
อยากเห็นไร
อืม
บ่มีบอกเลย
เออ
บอกเขาซะตะบนประพานบ่มี
ผมยัง
นกแบบนี้ล่ะ
มีตัวเดียวเลยนะ
นี่ตัวเดียว ถามควายรอดควายหามึงคักเร็ว
อืม
เอา
ไหนมันเป็นไหน
อ่า
กับซอยแตกงาม เคยเห็นไล่นกขุมเคยเห็นไล่นกขุมวะ
นั่นแหละ
ส่วนมากแตกงามโตโตควายมันนกแก๊ก
พี่น้องกัน มานี่นะครับกัน
กะกะกะแตกก็ไหล
นี่ครับพอสันเราต่อกระโจมกับนาตัวกับต่อดินกับว่าได้แถมว่าแถมถึงแตนต่อดี
เป็นหางไง เงาเนี่ย
คนสวยครับถึงแตนตอดครับก็ถือว่าสวยอยู่มันกับมันผมผู้เดียวมันกับมันริวตัน ริวตันเสียงเล็กปากเบาบายบายนิดบายน้อยว่าอะไรครับบายนิดคือห่วงเลยครับปากเบาขนาดนกตัวนั้น ปล่อยกลับขึ้นธรรมชาติไปแล้วครับพี่น้องครับ เบาครับถือว่ามื้อนี้ก็ถือว่าได้มาสนุกนิดน้อยฝนก็เริ่มลิ้นแล้วพี่น้องก็
พาอ้อมไปพุ่น
พากันสิเข้าบ้านแล้วครับพี่น้องมื้อนี้บรรยากาศบ่ดีแล้วครับก็เอาพี่น้องคลิปนี้ก็สิฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้เฮ็ดคลิปนี้ด้วยครับพี่น้องก็สำหรับมื้อนี้เดี๋ยวผมขอลาไปก่อนนะพี่น้องสวัสดีครับ